เจอกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้มาทำคอเสื้อคอเหลี่ยม คอเหลี่ยมมน คอเหลี่ยมตรงๆ คอเหลี่ยมแบบไหน มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้มาด้วยเรื่องของคอเสื้อสี่เหลี่ยมกันนะคะ แต่จะเป็นคอเสื้อสี่เหลี่ยมมนๆ คอไม่กว้างมาก การทำคอเสื้อมันก็มีหลักการของมันเหมือนกันนะคะ ถ้าคอหน้าไม่ลึกเกินเส้นบ่าก็กำลังพอดี ถ้าเกินเส้นอกก็ถือว่าลึก ถ้าขยายเส้นคอไม่เกินครึ่งหนึ่งของเส้นไหล่ก็ไม่กว้างจนเกินไป ซึ่งการทำคอเสื้อสี่เหลี่ยมมันก็มีเทคนิคพิเศษเหมือนกันนะคะ จะทำให้คอเสื้อได้รูปร่างสวยขึ้น เช่นเป็นการเก็บคอ เก็บเส้นข้างคอ แต่คลิปนี้จะทำกันแบบง่ายๆมือใหม่ แค่เก็บเส้นข้างคอนะคะ
มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็กดรอยแพทเทิร์นมาตรฐานออกมานะคะ แล้วก็ในส่วนของเส้นคอให้ขยายออก1เซนติเมตร คอลึก7เซนติเมตร แล้วก็คอกว้าง วัดออกไป9เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ จากเส้นข้างคอ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้ก่อนนะคะ ในส่วนนี้ก็ให้โค้งนิดหนึ่งค่ะ โค้งให้สวยงามนะคะ ลองกดรอยออกมาดูนะคะ จะวางสันทบแล้วก็กดรอยออกมาดูค่ะ ซึ่งคอที่ได้ก็ออกมาสวยเลยค่ะ ซึ่งถ้าเป็นการทำเสื้อที่ด้านหน้าวางเป็นสันทบ ก็ทำสาบนะคะ 3 เซนติเมตร
การทำเสื้อคอสี่เหลี่ยม อาจจะเป็นรูปแบบคอสี่เหลี่ยมแบบนี้หรือว่าคอสี่เหลี่ยมตรงๆ อาจจะสวมหัว หรือว่า ผ่าหลัง หรือว่าใส่ซิปข้าง ใส่ซิปหลัง ใส่ซิปด้านหน้าได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่การออกแบบของแต่ละคนนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นการทำแบบในภาพนะคะ เป็นการใส่ซิป ก็ต้องทำสาบเต็มตัวเลยค่ะ จากจุดนี้ก็วัดออกมา3 เซนติเมตร ตีเส้นลงมาโค้งๆตามรูปคอเลยค่ะ ก็ชายเสื้อก็ประมาณ7 เซนติเมตร ส่วนชิ้นหลังจะทำแบบคอกลมนะคะ ขยายเส้นข้างคอออก1 เซนติเมตร คอลึก1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นคอค่ะ ทำสาบ3 เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า ในส่วนของคอเหลี่ยม เส้นข้างคอให้เก็บเข้าครึ่งเซนติเมตรทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังค่ะ
รายละเอียดของการทำคอเสื้อคอเหลี่ยมมนๆแบบนี้ ดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ